แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว จี ยู ตัวสกุลเงิน จี ยู เรามองว่าเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น เราจึงรอหาจังหวะสัญญาณ buy เราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low ด้านล่าง โดยโซนแนวรับของเรานั้นจะอยู่ที่ Fib ราคา ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และอยู่ที่โซนแนวรับ เจ็ดสิบแปดจุดหกถึงแปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราจะรอให้สัญญาณเนี่ยมาทดสอบที่โซนแนวรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีสัญญาณ พี เอ buy เราจะ buy กลับขึ้นไป แล้วไปเก็บ ที พี ที่โซนราคา หนึ่งจุดสองหกสามสองหก และมา stop loss นะครับที่ราคา หนึ่งจุดสองห้าห้าศูนย์หนึ่ง นี่คือแผนเทรดในคู่สกุลเงิน จี ยู รอจังหวะ buy ในวันนี้นะครับ